เนาะ ครับ โอ้ เอา ตอนเว็นนี่เอาถ้าเฮาใกล้ๆ ซะก่อนนะครับ ลงทะเบียน ประมาณจักคน ปีนี้ กาไว้นี่ ถ้าว่า 100 สิเอาเงินคืน เดี๋ยว 10,000 นะ ถ้าบ่ฮอด 300 แล้วสิเอาเงินคืน ฮอดเนาะ 300 เนาะ อย่าตั๋วได้ หมอตั๋วระวังได้บาปได้ ขายออตกได้ ครับ มื้อนี้ก็เนาะ ค่ายหลายอยู่เนาะ เต็มเนาะ ครับ แต่วันนี้ก็เป็นการเอาค่าย บางคนก็มาฝากค่ายฝากอย่างต่างๆ ครับ เป็นประเพณีที่ตำบลนาคู่เนี่ยนะครับ เฮ็ดมาคู่ปีครับ จัดมาคู่ปี ปีนี้นะครับ เป็นที่เริ่มที่วิดโควิดมาแล้วก็มาจัด ว่าใหญ่พอสมควรงวดนี้นะครับ ใหญ่กว่าปีก่อน ขยายพื้นที่ออกไป อาณาเขตออกไปนะครับ ปีหน้าอาจสิยาวฮอดพู้นก็ได้ ฮอดพู้นก็ได้นะครับ ปีนี้เอาส่ำนี้ซะก่อนนะครับ เบิ่งปีหน้าแม่หมอเพิ่นสิส่ำใด อันผู้มาก็หน้าเก่าๆ อยู่ เห็นผมอยู่คู่ปีนะครับ ผมมาอยู่นี่เกือบ 20 ปีแล้ว เป็นนายกมานี่นะครับ ก็ยังอยู่หน้าคือเก่าอยู่นะครับ ถ้าเป็นนายกก็อย่าฟ้าวเบื่อหน้ากันครับ อีกหลายปีอยู่ เจอกัน 3 ปีอย่างน้อยนะครับ เจอกันอีก 3 ปีนะครับ อยู่นี่แหละนะครับ ก็ฝากว่างานประเพณีหมอเหยากะทางผมก็อนุรักษ์ไว้อยู่ตลอดนะครับ บ่ได้ปะได้ทิ้งนะครับ ตำบลนาคู่กะเป็นตำบลหนึ่งครับ ที่รักประเพณีหมอเหยาไว้ตลอดนะครับ บางเทื่อก็ได้กันถ่ายทำบางสารคดีก็มีมาเฮ็ดหลายปีแล้วนะครับ ปีนี้เป็นปีหนึ่งที่เราเริ่มนะครับ เริ่มเอามาใหญ่พอสมควรนะครับ เพื่อรักษาประเพณีแล้วก็เป็นการเยียวยานะครับ จิตใจทางหมอลุงนี่ก็เพิ่นเอาใจใส่ดีครับ เอาใจใส่ดีในการจัดกิจกรรมหมอเหยามาทุกปีครับ มื้อนี้นะครับ หลังจากปีใหม่มานี่ทุกคนก็เบิ่งที่แข็งแรงนะครับ สมบูรณ์ ตอนแรกนี่ก็สิมีความสุข เชิญเพิ่นเอาหมอเอาผีลง เอาหยังลงต่างๆ นะครับ เอาของเพิ่นลงกะเบิ่งกันตอนแรกนะครับ มื้ออื่นก็จบกระบวนการนะครับ วันนี้ก็ฝากนะครับว่าซุมเฮาอยู่นำกันนะครับ เบิ่งแยงกันนะครับ เพราะละอากาศก็ดีอยู่มื้อนี้นะครับ กิจกรรมต่างๆ ก็แม่หมอเพิ่นก็เตรียมไว้ตลอดทุกปีครับ การละเล่นต่างๆ นะครับ ให้เฮาเบิ่งให้แยงกัน วันนี้ครับ ฝากแม่หมอลุงว่ารักษาประเพณีไว้ต่อไป ผมก็สิเบิ่งแยงต่อไป ถ้าปีหน้าถ้ามาหลายฮอด 500 ละบอกเด้อ ผมสิตั้งไว้สัก 50,000 นี่เด้อ ยังบ่พอใช้อีกนี่แหละ มันเหมือนสิบ่มีเงินซื้อรองเท้าแหละ โอ้ย คักของแตกคุณ คู่ปีเด้ อันนี้กับแม่หมอตัวยงคือกัน จักสิไปยามใดบ่จักคือกัน อันนี้ก็ดีครับ ปีนี้เห็นอยู่ ปีนี้เห็นแล้ว ปีนี้ บ่ไปติ สิอยู่นี่ เอา สินี่ อยู่นำกัน ครับ ปีใหม่นะครับ ก็อวยพรให้แม่ค่าย ลูกค่ายนะครับ ต่างๆ มีแต่ความสุข ความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดให้สมความ สุขภาพแข็งแรง อันที่เจ็บเป็นเอ็นอุ่นให้หายไปจากกระตนกระโตครับ ให้มีแต่ความแข็งแรงสมบูรณ์ในร่างกาย ไปมาเดินเหินสะดวกสบาย บ่เจ็บบ่ไข้ครับ ขอบคุณครับ เอาแม่หมอรับเงิน อยากได้คำนี้แหละ 30,000 นับเด้อว่านับคักกันละ ยันลงไปอยู่นะ อย่ามันเกิน โอ้ เอาละเนาะ ยันบ่พอ ขอบคุณหลายๆ จัดเอาเต็มที่โลด ยังที่ยังบ่ได้เอา มอบให้แม่หมอได้บ่นี่ ทางนี้
เกินแล้วมีฮอดแล้วได้นั่ง
แม่หมอโดนแล้วนะบัดนี้ อาจจะเหยียบสายไม้ครับ เสียงมันสิหาย อ่ะ เชิญ มานั่งพี้บอก เอาเรียนเชิญครับผม
ลูกเต้ามานั่งหุ้มนั่งห่อเพิ่นเด้อ เอ้ยน้องเด้อ
ถอดเกิบนะครับ
สิผูกแขนให้เพิ่นจักหน่อย
น้อยเดียว จะพูดน้อย จะพูดน้อยเดียว แม่นครับ แม่น
ครูบาหมอแคนมานี่ เป่าให้แน่จักหน่อย
เออ มา หมอแคนมา
นั่งเก้าอี้ นั่งเก้าอี้
บ่เป็นหยังครับ ผมจะหมดตอบขาได้ ผมเข้าจะนั่งได้ เราเห็นหุ่งอยู่บ่ บ่เห็นแล้วเนาะ ได้แต่เสียง ดีแต่เสียง
ครูบาหมอแคนเอ้ย แคนนี่มันอยู่เป่าได้ลูก
สายไหม
มาเฮ็ดฮีตซื่อๆ มาห่มมาห่อ
มาครับ ยังมาครับ
เข้ามาลูก เข้ามา เข้ามาห่มมาห่อเพิ่น เพิ่นสินั่งเอาไปทางนอกพี่
มาพี่ครับ มาใกล้ๆ กันพี่ เป็นหยังครับ เอาเลย
แม่เอ แม่โจ้เอ้ย แม่ถอนมามอบขวัญให้แน่เด้อ
มาแม่เอ้ย มอบขวัญให้นี่
แม่คุณทั้งหลายน่ะ แม่เลี้ยง มาทางนี้เนี่ยเด้อ เข้าลูก ยับเข้า ยับเข้า โอ้โห ใกล้ๆ เพิ่น
ยิ่งก็ได้ครับ มาครับ มา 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 มา
คือแล้วท่าน โอ้ย ใครว่าสาธุแล้ว สาวน้ำงอจะพูดถือเพเดง สาวน้ำเพ็งเจ้าพูดถือไข่เสียง เมื่อนี้แล้วคันเจ้าทองน้อยง่ายแพงเอิญ คันจะพาลุยกว้าง ทำเบิ่งลงทองสร้าง ฟังกว้างเห็นละครลาย โอ้ย อันเนี้ยเอ้ย คันนัดมึงหาบ่กายละได้ คันนัดง่ายหาบ่ห่างละได้ อันเนี้ยเอ้ย เมื่อนี้แล้วเพิ่นว่าเดือนสองตั้ง สังขารหลวงพาปีใหม่เร็ว คันว่าเดือนสองขึ้น อีนางน้อยกระตาวลงละได้ โอ้ย สะเยอลงมาเบิ่งถ้วยแกงอันเนี้ยเอ้ย ลงมาแย่งถ้วยข้าวแล้ว 10 หัวบ้านเพิ่นมาเปื้อง 20 หัวเมือง เมื่อนี้แล้วเพิ่นได้มานั่งล้อม พาเข้าเขาเลยหน้าและได้มานั่งล้อม พาปากเขาเลยหุงมาได้ ของกินได้แม่นปาก ของฝากได้แม่นใจ เสินเยิน โจติตุ้ยเยือนเฮือนสามโค ไปอาบน้ำสามบ่ทั่วข้าง ไปอาบน้ำสามสางบ่ทั่วทิ้งอะไร โอ้ย ลงน้ำมิงของเพิ่นให้ทัน ลงหมู่ไปเบิ่งหมู่ ลงน้ำขันของเพิ่นให้ได้ บัดนี้แล้วเสียไว้นาไปหาแล้วได้ บัดนี้แล้วเสียไว้ตาไปเว้าจากกันกับบ่อนนางแล้ว คันไว้ตาไปเว้านำเจ้าผู้ปากดอนนาย โอ้ย คันละบัดนี้แล้วสาธุแล้วอันเนี้ยเอ้ย คันว่ามามื้อนี้เจ้าบ่ปายันกลาง มามื้อนี้เจ้าบ่วางยันเคิงอันเนี้ยเอ้ย คันว่ามามื้อนี้มาเป็นโพธิ์สีซอย ให้ลูกหลานได้ส้นห่มนะได้ เจ้ามาเป็นฮ่มใหม่ ให้ไทบ้านได้เพิ่งคิงนะได้ โอ้ย คันสาธุให้เจ้าหงดอกเทืองเด้อ สู่คนเหนื่อยให้เจ้าเรื่องดอกปาง คันว่ามามื้อนี้ให้เจ้ากว้างคือหน้ากองไซเด้อ อันเนี้ยเอ้ย โชคให้ได้เมื่อรุ่น บุญให้ได้เมื่อหน้า คันราศีให้หงในเด้อ โอ้ย คันละเป็นจังซี่แล้ว อันเนี้ยเอ้ย ฝนตกเจ้าได้ตีกองบอด คันแดดออกเจ้าได้ตีกองยามละนาย โอ้ย คันว่าโพคานี่ยกเพียงคอแล้ว โพคานี่ย่อเพียงบ่า เงินร้อยเจ้าได้มาใส่ขัน เงินพันเจ้าได้มาใส่ตู้ เงินบาทเบี้ยสลึงเฟืองได้จ่ายลงละนาย โอ้ย อัญญาเอ้ย คันเจ้าเสียมาแล้ว ให้ไหลคืนหลายกว่าเก่าเด้อ อัญญาเอ้ย คันว่ายศก็ให้เลื่อน เงินเดือนก็ให้ขึ้นเด้อ ให้เป็นแม่ทั้งหลาย เป็นตานายทั้งคุ้ม เสือกะบ่ให้เข้าเฮือเจ้าเด้อ คันว่าเสือกะบ่ให้เข้าบ้านเจ้าเด้อ เลี้ยงขวัญให้เจ้าเฒ่า คันเลี้ยงเจ้าให้มันยืนละนาย โอ้ย พวกอันนี้สินำขวัญเจ้าละได้ มาอยู่แข้งเมืองลาละได้ นำขวัญเจ้ามาอยู่ขาเบื้องซ้าย อัญญาเอ๋ย นับแต่ตีนมือขึ้น เมื่อหัวฮอดขมอม คันว่าสองไผ่แก้ม ให้เป็นย้อยหยาดลงละนาง สาธุ สาธุ สาธุ
มาน มาน ปีนี้นะมาน
คว่ำมือลงให้เพิ่นปัดให้อันเนี้ย แม่หมอทางข้างเพิ่นนั่นล่ะ
เออ ทางข้างแล้วแม่หมอใหญ่แล้วนี่
ซอย ซอย เข้าไป เข้าไป
คว่ำมือ คว่ำมือ
แม่หักออกมา
เออ เอาลายคว่ำ ลายคว่ำ
รัดดีมากแม่มือนะ
ไม้มาสวยเลย ตัวเป็นเป้หักออกมา
พุทธปัตตัง ธัมมปัตตัง สังฆปัต